แบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์เล่ม 2 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 หน้า 14 อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ แบบฝึกหัด 8.3.2 การหาผลหารและเศษที่ตัวตั้ง2หลัก ตัวหาร1หลัก และผลหาร2หลักโดยการหารยาว ข้อ 1 หาผลหารและเศษโดยการหารยาว ข้อ 1 69 หารด้วย 5 วิธีทำตัวตั้ง 69 ตัวหาร 5 นำ 5 หาร 6 ก่อนค่ะ 5 คูณอะไรไม่เกิน 6 ก็คือ 5 คูณ 1 เป็น 5 6 ลบ 5 เหลือ 1 ลบกันเสร็จยกตัวต่อไปลงมาวางไว้ข้างๆค่ะ ก็คือเลข 9 ต่อไป 5 หารอะไรจะได้ 19 ถ้าไม่มีก็เอาที่ใกล้เคียงกับ 19 นะคะ 5 คูณ 1 เป็น 5 5 คูณ 2 เป็น 10 5 คูณ 3 เป็น 15 ก็จะได้ 5 คูณ 3 เป็น 15 19 ลบ 15 นะคะ 15 แล้วนับต่อไปให้ถึง 19 ค่ะ 15 แล้ว 16 17 18 19 เหลือเท่าไหร่คะ 4 ก็จะได้ 13 เศษ 4 ตอบ 69 หาร 5 ได้ 13 เศษ 4 การตรวจคำตอบเราก็จะนำตัวหารก็คือ 5 ไปคูณคำตอบก็คือ 5 คูณ 13 แล้วก็บวกเศษนะคะ ตรวจคำตอบก็จะได้ว่าวงเล็บเปิด 5 คูณ 13 วงเล็บปิด บวก 4 เท่ากับ 69 ข้อ 2 75 หารด้วย 4 วิธีทำตัวตั้ง 75 ตัวหาร 4 นำ 4 หาร 7 ก่อนนะคะ 4 คูณอะไรไม่เกิน 7 ก็จะได้ 4 คูณ 1 เป็น 4 4 แล้วนับไปให้ถึง 7 ค่ะ ทำการลบเลขนะคะ 4 แล้ว 5 6 7 เหลือเท่าไหร่คะ 3 ลบกันเสร็จยกตัวต่อไปลงมาวางไว้ข้างๆค่ะ ก็คือเลข 5 ต่อไป 4 หารอะไรจะได้ 35 ถ้าไม่มีก็เอาไม่เกินนะคะ 4 คูณ 1 เป็น 4 4 คูณ 2 เป็น 8 4 คูณ 3 เป็น 12 4 คูณ 4 เป็น 16 4 คูณ 5 เป็น 20 4 คูณ 6 เป็น 24 4 คูณ 7 เป็น 28 4 คูณ 8 เป็น 32 ก็จะได้ 4 คูณ 8 เป็น 32 35 ลบ 32 ค่ะ 32 แล้วนับต่อไปให้ถึง 35 32 แล้ว 33 34 35 เหลือเท่าไหร่คะ 3 ก็จะได้ 18 เศษ 3 ตอบ 75 หาร 4 ได้ 18 เศษ 3 ตรวจคำตอบนะคะ ก็วงเล็บเปิด 4 คูณ 18 วงเล็บปิด บวก 3 เท่ากับ 75ข้อ 3 86 หารด้วย 7 วิธีทำตัวตั้ง 86 ตัวหาร 7 7 คูณอะไรไม่เกิน 8 ก็คือ 7 คูณ 1 เป็น 7 8 ลบ 7 เหลือ 1 ลบกันเสร็จยกตัวต่อไปลงมาวางไว้ข้างๆค่ะ ก็คือเลข 6 นะคะ 7 คูณอะไรไม่เกิน 16 7 คูณ 1 เป็น 7 7 คูณ 2 เป็น 14 ก็จะได้ 7 คูณ 2 เป็น 14 16 ลบ 14 ค่ะ 14 นับต่อไปถึง 16 14 แล้ว 15 16 เหลือเท่าไหร่คะ 2 ก็จะได้ 12 เศษ 2 ตอบ 86 หาร 7 ได้ 12 เศษ 2 ตรวจคำตอบวงเล็บเปิด 7 คูณ 12 วงเล็บปิด บวก 2 เท่ากับ 86ข้อ 4 95 หารด้วย 8 วิธีทำตัวตั้ง 95 ตัวหาร 8 8 คูณอะไรไม่เกิน 9 ก็คือ 8 คูณ 1 เป็น 8 8 แล้วนับไปถึง 9 8 แล้ว 9 เหลือเท่าไหร่คะ 1 ลบกันเสร็จยกตัวต่อไปลงมาวางไว้ข้างๆค่ะ ก็คือเลข 5 8 คูณอะไรไม่เกิน 15 ก็จะได้ 8 คูณ 1 เป็น 8 15 ลบ 8 ค่ะ 8 แล้วนับต่อไปให้ถึง 15 8 แล้ว 9 10 11 12 13 14 15 ได้เท่าไหร่คะ 7 ก็จะได้ 11 เศษ 7 ตอบ 95 หาร 8 ได้ 11 เศษ 7 ตรวจคำตอบ วงเล็บเปิด 8 คูณ 11 วงเล็บปิด บวก 7 เท่ากับ 95อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง